สินค้าเข้าใหม่นะคะ มีให้เลือกเยอะเลยนะคะ ทั้งคานหน้าเพลาท้ายแล้วก็ชุดแหนบนะคะ อย่างเช่นกองนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นแหนบเก่าญี่ปุ่นนะคะ จะมีทั้งแบบ 3 ชั้นแล้วก็ 4 ชั้นนะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ ตัวอย่างเป็นแบบ 3 ชั้นนะคะสำหรับแหนบเก่าญี่ปุ่นนะคะ ความยาวระยะระหว่างหูแหนบด้านหน้าถึงหูแหนบด้านหลังนะคะ จะยาวอยู่ที่ประมาณ 95-100 เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะจะเป็นเพลาท้ายนะคะ มีทั้งเพลาท้ายไดฮัทสุ S 100นะคะเพลาท้ายไดฮัทสุ S 200นะคะ ความยาวก็จะอยู่ที่ประมาณ 120ถึง125เซนติเมตรนะคะ ซื้อเพลาท้ายที่ร้านของเรานะคะ แถมตัวแป้นฝั่งเพลาให้ทุกชิ้นนะคะ ตัวนี้นะคะ ไปกับเพลาทุกเส้นนะคะ เพื่อให้ลูกค้าสะดวกนำไปตัดต่อเป็นเพลากลางนะคะ ตัวนี้แถมให้นะคะเพลาทุกเส้นนะคะ ทางร้านจะไม่ได้ถอดนับลูกเฟืองให้นะคะ ลูกเฟืองมีแบบคละกันนะคะ นอกจากกองนี้นะคะ ตัวนี้กองถัดไปนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ไดฮัทสุ S80 นะคะไดฮัทสุ S 200นะคะเพลาท้ายซูซูกินะคะไดฮัทสุ S65 ก็มีนะคะ มีให้เลือกหลายแบบหลายรุ่นเลยนะคะ ลูกค้าจะเอาไปใส่รถตุ๊กๆ3ล้อ รถกระป๋อหรือว่านำไปดัดแปลงใส่เป็นรถเกษตรก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ รุ่นไดฮัทสุ S65 นะคะ ตัวนี้หายากนะคะ นานๆทีจะมีเข้ามานะคะ ลูกค้าสนใจแจ้งได้เลยนะคะ แล้วก็กองถัดไปนะคะ ตัวนี้จะมีทั้งคานหน้านะคะเพลาท้ายนะคะ แล้วก็แหนบนะคะ อย่างเช่นตัวนี้นะคะ เป็นเพลาท้ายไดฮัทสุ S200 แบบ coil spring นะคะสำหรับตัวนี้ก็จะเป็นที่นิยมนะคะนำไปประกอบเป็นมอเตอร์ไซค์3ล้อเพื่อการเกษตรนะคะ ชุดคานหน้านะคะ ตัวนี้เป็นไดฮัทสุ S100 นะคะ มีแบบทั้ง 2WD แล้วก็ 4WD นะคะคานหน้าสำหรับตัวรุ่น S100 S200 นะคะ จะเป็นคานหน้าแบบดิสเบรกแบบนี้นะคะนำไปใส่รถกระป๋อตรงรุ่นได้เลยนะคะ หรือว่าลูกค้าจะนำไปทำเป็นรถสร้างรถ buggy นะคะ เหมาะมากๆนะคะ ตัวนี้ ชุดแหนบนะคะ มีครบนะคะ อย่างเช่นตัวนี้เป็นแหนบแบบ 4 ชั้นนะคะ 1 2 3 4 แบบนี้นะคะ ถัดไปนะคะด้านนู้นนะคะ ด้านนี้ก็จะมีปนกันนะคะ ทั้งเพลาท้ายไดฮัทสุ S100 นะคะเพลาท้ายไดฮัทสุ S200 แบบ coil spring นะคะ ตัวนี้มีของซูซูกิด้วยนะคะ มีให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยนะคะ ช่วงนี้มีทั้งแบบที่มีสายเบรกมือไปครบแบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นที่ไม่มีนะคะ ลูกค้าต้องการใช้หรือไม่ต้องการใช้สามารถแจ้งทางร้านได้เลยนะคะ เดี๋ยวทางร้านเลือกให้เหมาะกับการใช้งานของลูกค้านะคะ ทางด้านนี้ก็มีอีกนะคะ มีทั้งไดฮัทสุและซูซูกินะคะคละรุ่นนะคะเพลาท้ายแบบ diff lock ตอนนี้ก็มีเช่นเดียวกันนะคะ ตัวนี้เราห่อเอาไว้นะคะกันตัว diff lock แตกนะคะสำหรับเพลา diff lock ตอนนี้มีทั้งรุ่น S200 นะคะ ที่เป็นระยะห่างแบบ4รู100 ค่ะ แล้วก็รุ่น S83 นะคะ ที่ระยะห่างรูน็อตเป็นแบบ4รู110 นะคะ มีให้เลือกใช้นะคะ ลูกค้าอยากได้แบบ diff lock หรือแบบธรรมดานะคะ สามารถแจ้งได้เลยนะคะ ตอนนี้มีของเข้าเยอะนะคะ อยากใช้แบบไหนต้องการแบบไหนนะคะ แจ้งได้เลยค่ะ สินค้าจะส่งได้ทั่วประเทศนะคะ หรือว่าถ้าลูกค้าอยากแวะมาชมที่หน้าร้านนะคะ หน้าร้านอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะคะ สนใจแบบไหนสามารถทักไลน์ทางร้านได้เลยค่ะ